ก็เดี๋ยวจะไปเที่ยว สุโขทัยกันหน่อยนะครับ น่าจะไปอำเภอทุ่งเสลี่ยงแล้วก็ไปตัวเมืองไปทะเลหลวงอะไรเนี่ยครับเป็นชื่อ ที่เขาตั้งไว้มันไม่ใช่ทะเลนะมันเป็นชื่อสถานที่ครับ งงไหมชื่อทะเลหลวงแต่ว่าไม่ใช่ทะเลนะ ครับก็เดี๋ยวพอเสร็จจากคลิปนี้ก็ผมก็น่าจะแยกกับพี่หยองเลยนะผมจะ ลงกรุงเทพนะครับก็เดี๋ยวพี่ก็ว่า ไปกินข้าวกันก่อนตอนนี้เวลา 11:51 นาทีไอ้58 นาที นะครับเกือบเที่ยงพอดี เนี่ยผมมัดของ เรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่าพี่หยองยังอยู่อีก2 วันวัน2 วันนะครับถึงจะไปอีสานต่อ ครับเนี่ยผมมัดของมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับดูเสื้อดิ โอ้โหหน้าตาอย่างกับโจรเนี่ยเดี๋ยวมาใส่เสื้อ สีชมพูเนี่ย ไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านทีมงานหน่อยครับเส้นสวรรคโลกเขาทำถนนอยู่นะไม่เสร็จสักทีดูดิยาวด้วยนะทำเป็นหลายสิบกิโลอ่ะยาวเลย นี่ก็ หัวโซนนะครับสุโขทัยเนี่ยให้เสื้อนะครับให้ผมกับพี่หยอง ครับ สีมันโคตรหวานเลย ชมพูแป๊ดแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันหน่อยนะครับ โอเคนะครับกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็เดี๋ยวเราจะไปอำเภอทุ่งเสลี่ยงกันเลยนะครับที่วัดอะไรนะอะไรวัดอะไรคนมงคลนะ
หลวงพ่อ
ชื่อวัดอะไร วัด
วัดอะไรวะ
ชื่อวัดอะไรล่ะ วัดที่จะไปเนี่ยชื่อวัดอะไรอ่ะ วัดพิพัฒน์มงคลสุโขทัย ครับนั่นแหละผมจำชื่อวัดไม่ได้ เดี๋ยวก็สอยตูดซะเลยจานหยอง เป็นวัด เป็นวัดดังของอำเภอของจังหวัดประมาณนั้นครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรเยอะนะครับแต่เวลาไปไหนนะครับส่วนมากเจ้าภาพเขาจะพาไปวัดกันนะถ้าถามว่าทำไมต้องไปวัดนะครับส่วนมากเขาก็พาเพื่อไปไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเดินทางประมาณนั้นนะครับนะเวลาผมไปจังหวัดไหนไปเที่ยวไหนส่วนมากผมก็จะไปวัดนั่นแหละ นะครับไปไหว้พระนะครับไหว้พระขอพรการเดินทางอะไรเนี่ย นะมันแล้วแต่คนว่าเขา เชื่อหรือเปล่านะครับแต่เรื่องแบบนี้ผมเชื่อนะครับ เนี่ยอยู่ที่ปากน้ำนะครับสุโขทัย ไปครับเดินทางกัน ไป ถึงแล้วครับวัดพิพัฒน์มงคล สุโขทัยนะครับ โอ้ ขาวผสมด้วยทอง ทางเข้าวัด Entrance วัดพิพัฒน์มงคล โอ้ ไปเบาๆนะจ๊ะ เป็นทางตัวหนอนครับ ดูครับอย่างใหญ่เลย กว้างด้วยนะ อ๋อมีกำลังบูรณะเพิ่มด้วยสร้างเพิ่มด้วยครับ โอเคจอดรถกันครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ร่วงอ่ะ
ครับเอ้าจริงเหรอ
จริง ขี่ตามตูดไหนอะไรปิว
เมื่อไหร่แล้ว
เมื่อกี้เนี่ย
เอ้าเหรอ
ผมหายเจมส์นู้นไปไหน
เอ้า ลงมาจากไหนวะเนี่ย
สองแผ่นน่ะ ไม่ที่ว่าเสียบที่ว่าอาจารย์หยองเสียบไว้ให้ตรงข้างๆนี้
อ๋อ เออนะ
อย่าลืมน้ำมันเครื่อง Enduro กันด้วยนะครับผม นะครับกับสำหรับรถเกียร์นะครับผมก็ผมแนะนำ2ตัวนี้เลยนะครับผมก็นี้ 10W40 นะครับเรียกว่า 4T Racing นะครับตัวนี้ขวดละ100ปลายๆนะครับใช้ออกทริปใช้ดันโลใส่รถแข่งหรือว่าใส่รถวิ่งทริปรถหลังถนนได้หมดนะครับ ตัวนี้เลยนะครับถ้าอยากจะใช้ยาวๆนะครับตัวนี้สบายๆเลยรถลูกโตลูกเล็กใช้ได้หมดนะครับส่วนใครที่เป็นรถสายรถเก่าวิ่งทริปนะครับต้องใช้ตัวนี้นะครับเป็น 20W50 นะครับก็ชื่อรุ่น 4T เฉยๆนะครับตัวนี้ชื่อ 4T Racing นะครับผมก็สนใจก็ทักมาได้ที่ Facebook ของผมนะครับผมจะซื้อเป็นขวดหรือจะซื้อเป็นลัง จะซื้อกี่ขวดนะครับผมก็ทักมาได้เลยนะครับทักมาคุยกันได้นะครับจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ค่อยว่ากัน นะครับผมก็ฝากกันด้วยกันกับแบรนด์ Enduro นะครับผม ไปชมคลิปกันต่อครับผม
โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในวัดพิพัฒน์มงคลกันนะครับ ใหญ่เนี่ย ทุกคนครับมันเป็นวัดดังของจังหวัดเลยเหรอหรืออำเภอ
เลี่ยม
ฮะ
ของอำเภอทุ่งเสลี่ยม
เป็นเทียบเป็นของจังหวัดได้ไหม
ของจังหวัด
ได้ไหม
ของจังหวัดก็น่าจะได้นะของจังหวัดอ่ะ
ก็น่าจะได้ วัดดังอะนะคนก็เยอะนะผมว่า
มันไอ้นั่นไงมีพระพุทธรูปทองคำไง
อ๋อตรงไหนครับ
เนี่ยอยู่ข้างในครับ
พากลับได้ไหม นรกกินหัว
พระมงคลพัฒนพิธาน
พูดเล่นนะครับพูดเล่นพูดเล่น
โลโสชนะญาติโยมพุทธบริษัทที่อาคารหอพระทองคำ
โอ้อากาศก็
และส่วนท่านพุทธ
ใช้ได้ ร้อนมาก
บริษัทศรัทธาสาธุชน จะร่วมเป็นเจ้าภาพในการถวายภัตตาหารแด่สมณะชีพราหมณ์พระสงฆ์ณสถานอารามบุญด้วยความศรัทธา
ฟังเอาครับ เนี่ยวัดพิพัฒน์มงคล นะครับ เดินเข้าไปดูวัดก็จะเป็นโทนสีขาวสีทอง
ที่ วัดนี้ การพัฒนาเกิดจากคณะญาติโยมผู้มีน้ำใจเลื่อมใส
สีน้ำเงินนะครับ อุ้ย ข้างในนู่นพี่บอลข้างถ่ายได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
ผู้มีน้ำจิตศรัทธา
ถ่ายได้ใช่ไหมโอ้ข้างในทองคำไหมเนี่ย
ได้มา
โคตรหรูอะพี่บอลข้างใน
อืม
โคตรหรูอะ
เป็นไงสวยไหม
หรูจัดอะ ดูเอาครับดูเอา
เย็นเลย
เย็นเลยใช่ไหม อ๋อนี่ไว้ได้สี่ทิศเลยใช่ไหม
ใช่
พบเจอแมววัดเหงาหนี แมวเปอร์เซียด้วยครับแมววัดนะ โอ้โหตัวใหญ่ด้วยนะ ดูดิ แมว อาจจะหลายปีแล้ว ตัวใหญ่มากเมื่อกี้พี่บอลพาเข้าไปวัดเขาเรียกอะไรพี่บอลอะไรทองอะไรนะ
ไอ้หลวงพระพุทธรูปทองคำ
หลวงพ่อ แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายคลิป
ใช่ครับ
นะครับไม่รู้เขาก็น่าจะห่วง
เป็นแบบองค์จริงเป็นทองคำเลย
ประมาณ ความเป็นทองคำจริงๆเลยนะครับไม่ใช่แบบที่เป็นปั้นเป็นทองแบบทองอ่ะทองอ่ะทองแบบสะท้อนอ่ะสะท้อนทองเลยแล้วก็เขาก็ให้บุญนะครับ
ใช่
แปลว่าเราขอแบบเดินทางอะไรเนี่ยการเดินทางให้ปลอดภัยนะครับผมก็มากันเยอะอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ไป
ถ้าใคร จะแวะมาก็อำเภอทุ่งเสลี่ยม
อำเภอทุ่งเสลี่ยง
อ่า
จังหวัดสุโขทัย
ใช่ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวไปไหนต่อพี่บอล
พิมพ์ชื่อว่าไอ้วัดพิพัฒน์มงคล
พิมพ์ว่าวัดพิพัฒน์มงคลปุ๊บเจอเลย
ใช่ แล้วก็ฮอมโดรอครับร้านกาแฟ
ร้านกาแฟอ๋อตอนนี้บอกเลยว่าคนที่ขับรถจะรู้กันดีนะเวลาอากาศร้อนๆจะเป็นยังไง
ใช่
จะหลับครับ <laughs> จะหลับนะไม่ใช่เลยนะครับยังไม่ได้เติมไงวันนี้มาถึงเติมกาแฟ
<laughs>
เติมชาเย็นไม่ใช่เติมไอ้นู่นถ้าเติมไอ้นู่นก็อยู่กับที่ไม่ต้องไปไหนแล้ว <laughs> โอ้ยนรกกินหัวเนี่ย <laughs> เราเล่นครับเราเล่นไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม ไปนะครับเดี๋ยวเราไปร้านกาแฟอะไรไม่รู้ชื่ออะไรอมอะไรอันนั้น อ๋อออมโดอะไรอะไรสักอย่างเนี่ย นะครับไม่รู้ชื่ออะไรนั่นแหละไปเดี๋ยวเราไปกัน ไปครับผม
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never.
เขาบอกว่าเป็นร้านกาแฟอะไรนะที่อยู่เหมือนอยู่กลางหุบเขาอะไรงั้นน่ะแค่ทางเข้าก็ ทางเข้าก็เป็นลูกรังแล้วอะ เราต้องอย่าวิ่งตาม
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't.
เราเข้าตัวเมืองกันแล้ว แต่พอตอนค่ำผมก็แยกย้ายนะครับ โอ้โหตอนนี้เข้ามาแล้วครับใน อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะพี่เขาบอกว่าที่เนี่ยเดินวันหนึ่งก็เดินไม่ทั่วหรอกนะแสดงว่าน่าจะใหญ่จริงนะครับดู ย้อนแสงอะไรบ้างนะครับโอ้โหเนี่ยแยงตาเลยดู อารมณ์เหมือนแบบเวลาเราดูหนังพวกหนังย้อนยุคอะไรสมัยก่อนแบบเนี้ยเนี่ยเราจะเห็นกันเขาเรียกว่าอะไรผมเรียกไม่ถูกนะเจดีย์โบสถ์อะไรอะไรประมาณเนี้ย ดูเนี่ยเดินเข้าไปดู ใหญ่จัดอ่ะ เดี๋ยวต้องเก็บรูปกันสักหน่อยนะครับ ดูตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนเป็นทะเลสาบ อะไรประมาณนั้นนะครับ ใหญ่นะแล้วก็ข้างหน้ามันมีตลาดด้วยเดี๋ยวจะพาไปเดินเมื่อกี้เดินผ่านมาแล้วนะครับเลยว่าเดี๋ยวตอนเดินกลับอ่ะเดี๋ยวน่าจะซื้อของกินอะไรประมาณเนี้ย นะครับ พี่บอลครับตรงนี้มันชื่ออุทยาน ประวัติศาสตร์สุโขทัย อ๋อใช่ใช่ใช่นะ ใหญ่นะผมว่า
ต้องเดินข้ามไปนู่น
เด็กๆเยอะเลยเนาะ
ใช่ใช่ไหม เดินข้ามไปนู่นอ่ะ
ไปตรงนู้นไหมไปถ่ายรูปกันดีกว่าไหม ไปเราไปตรงนู้นกันครับ อ่ะเดินเข้ามาแล้วครับข้ามคลองมาไม่ข้ามคลอง ประมาณนั้นแหละ ดูครับ ตรงนี้เดี๋ยวต้องเก็บรูปกันหน่อยแล้ว น่าจะกี่ร้อยปีแล้วครับพี่บอลตรงนี้
โอ้
นานจัดเลย
นานจัดอะ
โอ้โหดูดิ เดินเข้าไป เดินวันหนึ่งก็เดินไม่รอบอ่ะผมว่า โอ้โห <laughs> น่าจะนานจัดอ่ะ
นี่แหละตรงนี้แหละที่ว่าไทย
ประวัติศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวเราประวัติศาสตร์เดี๋ยวเราต้องมาถ่ายรูปกันนะครับเก็บรูปกันหน่อย โอ้โหย้อนแสง มากๆนะครับขณะตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นกว่าแล้วนะครับยัง ร้อนอยู่เลย นะครับสุโขทัยเนี่ย เราจะเดินถึงไหนครับพี่บอล
นี่เดินนี่เลย
เอาเดินลัดเลยหรือ
ไม่ใช่ร้านด้านนี้ก็ไปทางเดิน
ครับ ต้องให้เจ้าถิ่นพาเที่ยวครับ
ถามว่าเคยมาไหม
<laughs> เรียบร้อยเจ้าถิ่นก็ไม่เคยมา
มาถ่าย
อะไรนั้น โอ้ย้อนแสงเต็มๆเลย พระพุทธเจ้าไหมเนี่ยไม่ใช่ ดูไม่เป็น โอ้โห
เดินขึ้นได้
ใหญ่จัดอ่ะห้ามปีนป่ายโบราณสถานชัดเจน โบราณสถาน เดินเข้าไปครับดูกันไปเรื่อยๆ มันย้อนแสงนะครับลองดูเอานะ อุ้ย ดูไม่ดีแล้วไหมเนี่ยเห็นไหมนะ ไปครับ ไปถ่ายรูปกันตรงนี้เป็นเสาใหญ่ๆยาว คนก็เยอะนะครับพอประมาณตอนนี้เวลานี่ก็5:11นะครับยังร้อนอยู่เลย
ผมรู้
ตรงไหนถ่ายรูปสวยๆพี่บอล หรือว่าสวยทุกที่
มันจะอะไรเงี้ยต้อง
สวยทุกที่นะครับ
อาจจะข้างหน้ามาข้างใน
ครับ
น่าจะได้
ไปเดินไปถ่ายรูปกันฝั่งนู้นดีกว่า ไปเดินทางกันต่อครับไปทะเลหลวงนะครับในเมืองทะเลหลวงที่ไม่มีทะเล ชื่อทะเลหลวงนะครับแต่เป็นชื่อสถานที่ไม่ชื่อทะเล ไป เหรอ ไปครับ ไปกัน นี่ทะเลหลวงแน่เลย โอ้ใช่เลยนะเห็นน้ำแล้ว ชื่อนะครับชื่อสถานที่ทะเลหลวง โอ้เห็นว่าที่นี่เป็นรูปหัวใจนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู นี่ มันเป็นอย่างนี้เลยนะครับที่นี่ แต่ว่า ถ้าเราเอาโดรนขึ้นอ่ะมันจะเห็นแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าเรามาขึ้นสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ โอ้มากันเยอะเว้ย โอเค
เกินไป
หยอกเล่นหยอกเล่น เดี๋ยวตอนนี้ก็มาในทะเลหลวงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน หัวร้อนมากเจ็บหัวตรงไหนนะพี่บอลที่เขาว่าเป็นไอหัวใจอะตรงนู้นนะ
เนี่ยแหละเนี่ย
เอาตรงนี้เลยเหรอ
ที่เรายืนเนี่ย
ตรงนี้คือ ถ้าให้ดูเป็นหัวใจคือตรงกลางหรือตรงบน
นี่ไงจะเป็นโค้งไงเห็นไหมโค้งของเขาเป็นอย่างนี้แล้วข้างบนข้างล่างก็จะเป็นเหลี่ยมอย่างนี้
โอ้นี่ไง เออเนาะ สุดจัดเลย มันมีอะไรให้ถ่ายรูปบ้างเนี่ยตรงนี้
ข้างบนนั่นแหละ
ถ้าเขาบินโดรนขึ้นไปข้างบนเนาะพี่บอลจะเห็นเป็นหัวใจเลย
ใช่
ชื่อทะเลแต่ไม่มีทะเล แปลกดีก็เหมือนชื่อข้าวซอยไม่มีข้าว
เออ
แต่มีเหลืองแกงไก่เหมือนกับข้าวปั๊บได้กินเมื่อกี้เป็นอะไรนะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวกับมีอะไรวะวุ้นเส้นเอ้ย
วุ้นเส้น
มีวุ้นเส้นวะวุ้นเส้น
ต้มด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก็เหมือนมันก็คือก๋วยเตี๋ยวอะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำใส่ไข่ดาวอ่ะ
งงอ่ะอ่านที่นี่งงกับคนไทยเหมือนกัน เป็นซีอิ๊วดำแต่เป็นซีอิ๊วขาวอะไรแบบนี้ <laughs> ซีอิ๊วขาวแต่สีดำอย่างนี้ป่ะ
น่าจะใช่
ป้าบอเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นะ The Holy อะไรนะ Heart อะไรวะนะ
นี่ไงอารมณ์มันจะถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
Heartland เหรอ Heartland อ๋อ มันแปลว่า Heartland หัวใจมือหัวใจอะไรสักอย่าง เมื่อก่อนเขาเอารถเข้ามาได้ครับพี่บอล
เนี่ยถ่ายตรงนี้ไง
อ๋อ
ที่มาตอนกลางวันอ่ะ
ครับ
แล้วถ่ายตั้งถ่ายตรงเนี้ย
เดี๋ยวนะรถเอาเข้ามาได้หรือเปล่าตอนนี้
เมื่อก่อนตอนนี้ไม่ได้แต่เมื่อก่อนได้
อ๋อตอนนี้ไม่ได้เมื่อก่อนได้นู่นรูปหัวใจจริง นี่ครับ ทะเลหลวง แสงจะหมดแล้วนะครับตอนนี้ 6:13 น.
ถ้าถ่ายตรงนี้นู่นก็คือเขาหลวงสุโขทัยตรงนู้นน่ะ
ครับ โอ้ยนั่นที่เป็นภูเขาหน่อยครับพี่บอล
ที่ว่าแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าขึ้นกันไป
อ๋อครับ โอ้โห ย้อนแสงมากเลย ให้ดูวิวครับรอบๆเมื่อก่อนเอารถขึ้นมาถ่ายได้นะครับตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับอะไรเนี่ย นั่น ดิ้งเหรอ สองว่าวเหรอ โอ้ โห โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับผมก็ นี่เลยรถตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับไหนขอฟังเสียงหน่อยดิขอฟังเสียงหน่อย รู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่อง ไปครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับแล้วผมก็คือจะแยกกับพวกพี่หยองแล้วผมจะลงนครพิษณุโลกนครสวรรค์แล้วนะครับ นี่อยู่กันที่ทะเลหลวง นะตรงนี้เลยเดี๋ยวเราแยกกันทั้งหมดละ10-20 คันน่าจะได้นะครับตรงนี้ ครับประมาณนี้ นะไปเดินทางกันครับ
เอาไงดีวะ
ไม่ต้องส่งพาผมไปออกถนนใหญ่ก็พอแล้ว พาผมออกถนนใหญ่พอ มันไกล ไปเดี๋ยวผมกลับแล้วครับ เฮ้ยหักไหมเนี่ย เอาหักอ่ะ หักแล้วเนี่ย ก็จบคลิปน่าจะประมาณนี้นะครับทั้งวันละเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะวันนี้ เราขี่รถไปในคลิปนี้เราขี่รถไปทั้งหมดเลยทาง100เท่าไหร่อ่ะ140ได้วันนี้140 150 กิโลน่าจะได้นะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะลงยาวๆเลยนะครับ ดูก่อนว่าไหวกี่โลนะครับ ลงยาวเลย
ยาวเลยไหมเดี๋ยว
ครับ
น้องมันจะไปเติมน้ำมัน
ได้เอาเลยเอาเลย
ผมครับ
ยืมเขาอีกแล้วเหรอสายชาร์จ
รถจริงพี่
อ๋อ
หมดยังเลย
ไป
ไม่เปลี่ยนกอดทีก่อน
<laughs> เออ
เดี๋ยวมาครับ
ไปเจอกันเดี๋ยวมาอีก ไปพี่หยองไว้เดี๋ยว รอที่นครนะ รอนครศรี
ไปถ่ายรูป
ครับ
ติดตามตั้งแต่ยังขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นอ่ะ
โอ้ย แล้วก็เบ้อไป
จริงไม่วนไปถ่ายรูปใช่ไหม
ไม่แล้วน่าจะไม่ เราต้องไปวนอีกดิวนโอ้โหไกลหน่อย
เดินทางอะไรพี่ FC ครับ FC
มีน้ำมันมีพี่บอลเติมเลยพี่บอลเติมเลยครับ
แล้วพี่จะเติมเปล่า
ไว้เจอกันครับผม
ถึงวัชิระไงครับโทรหาด้วยก็ได้
ได้ครับ ครับ ได้โอเค
ระวังรถหลังเด้อ
เฮ้ยจอดข้างในหน่อย เออ
ครับเดี๋ยวเจอกันครับผม
ได้ครับผมพี่สวัสดีครับ ครับ
เดี๋ยวว่างๆไปเที่ยวหาที่สงขลา
ได้ให้ได้บอกนะ บอกมาล่วงหน้าเลยจะได้ลางานรอ
เดี๋ยวผมทักไป ถ้าผมจะไปอ่ะ
ได้ครับมาภาคใต้ทักมาเลยนะ ทักมาผมจะได้ลางานรอเลย
ได้ จะไปเติมน้ำมันกัน
บ๊ายบายครับรถ
ออกไปก่อนเลยก็ได้ ออกไปก่อนเลย
ไป อ๋อพี่เดี๋ยวพี่บอลไปวนๆใช่ไหมวนด้วยดีกว่าไป
ตะบอลจะไปเติมน้ำมันไหนน่ะ
ไปวนถ่ายรูปหน่อยไปก็คลิปนี้ก็น่าจะไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง บ๊ายบาย
ทางลาดพร้าวเดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายสวัสดีครับไว้เจอกัน
ออกไงอะย้อนกลับไปทางนี้แหละ
ครับ
ไปไหนให้กลับไปนู่น
นู่นไปนู่นไปนู่น ไปแล้วครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับไปแล้วสุโขทัยไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ